สวัสดีครับนะครับสำหรับวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาเที่ยว สวนที่อำเภอศรีรัตนะนะครับ จังหวัด ศรีสะเกษนะครับตัวนี้เป็นสวนของพ่อ ประวิทย์นะครับสวัสดีครับพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้มาดู ทุเรียนนะครับ นานๆมาเจอกันทีหนึ่งนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับไม่เจอกันนานมากเลย ช่วงนี้เป็นช่วงทำดอกนะครับพ่อเนาะ
ครับผม
ปีนี้เอาใบชุดใบกี่ชุดพ่อ
ก็เอาใบสองชุดครับ
เป็นใบสองชุดเนาะ
ครับ
ตอนนี้ เดือนธันวานะพ่อเนาะ
ครับ
เป็นจังหวะที่ทุเรียน อยู่ในช่วงของการเอาดอกทุเรียนนะครับ
ครับ
ก็เลยแวะมาเยี่ยมพ่อแล้วก็มาดู อัปเดต ว่าทุเรียนดอกเป็นยังไงบ้างนะครับ แวะเข้าไปดูเลยนะครับผม
ครับ มันไม่ชัดไหมครับ
ชัดอยู่ครับ
ชัดไหม กำลังออกครับ
กำลังออกเนาะตัวนี้พ่อปีนี้งดน้ำไหมพ่อ
งดอยู่ครับแต่งดไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
งดไม่เยอะเนาะ
ครับเต็มที่ก็5 วันก็ทีนี้ก็โชยโชยเอาก็2 วันครับหยุดได้2 วันแล้วก็โชยโชยเอา ครับ
คืองดสูงสุดกี่วันปีนี้พ่อ
5 วันเท่านั้นครับ
โอ้ได้แค่5 วันเนาะ
ครับ
ตัวนี้ดอกก็เริ่มมาแล้วนะครับ
ครับ
เป็นทุเรียนกี่ปีนะพ่อตัวนี้นะครับแปลงนี้
อยู่ใน5 ปีครึ่งๆยังไม่ถึง6 ปีดีกว่าครับ
อ๋อ5 ปีครึ่งเนาะ
ครับครับผม
แต่ว่ามันมี2รุ่นใช่ไหมครับ
ใช่สองรุ่นครับ
เป็นทุเรียน2รุ่น
ครับ
5 ปีกับ 5 ปีกับ6
กับ
ปีบ่
5 ปีกับ6 ปีนั่นแหละครับ
อ๋อ
ครับ
ดูเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เริ่มออกมาเยอะแล้วนะครับตัวนี้ เอาลูกกี่ปีแล้วพ่อนี่
2 ปีแล้วครับปีที่สาม
ตัวนี้เป็นปีที่3ใช่ไหมครับ
ปีที่สามครับ
ปีที่3ละ
ที่ผ่านมาคือสองแล้วก็มาปีนี้สาม
แต่ปีนี้รู้สึกว่าดอกดีนะพ่อเนาะ
ดอกดี
ดอกมาสวยกว่าทุกปีนะครับนี่นะครับ
ปีนี้รู้สึกว่าดอกดีมาก
ครับ
ครับ คืออากาศร้อนบ้างอากาศ ฝนบ้าง
แปลงนี้คือพ่อประวิทย์ใช้เขาแก้วมาตลอดนะพ่อเนาะ
ใช้ข้าวแก้วมาตลอด
ตั้งแต่
ไม่มีปุ๋ยอื่น
ปลูกที่แรกเลย
<laughs> ตั้งแต่เริ่มปลูกก็ใช้ข้าวแก้วมาตลอดครับ
เขาแก้วมาตลอดเนาะ
ครับผม
ช่วงจังหวะปีที่แล้วนะพ่อหลังจากพ่อตัดลูกเสร็จ บำรุงยังไงใส่ตัว
ตัว12 36ครับ
12-36ก่อนใช่ไหม
ครับครับ
ในใบแรกเนาะ
ครับ
ใส่กี่รอบครับ12-36
รู้สึกว่า5 รอบ ใส่ ประมาณ15วันก็ใส่15วันก็ใส่
ใส่ตลอดเลย
ครับใส่ตลอด
ใส่12 36ตลอด
ครับ
แล้วมาเปลี่ยนเป็นตอง5ตอนไหนครับพ่อ
ตองห้าคือให้ใบมันออกมาหมดก่อน ใบออกมาหมดปุ๊บเราก็ใส่ให้ใบเริ่มแก่ครับ
อ๋อหมายถึงว่าเอาตัว12 36เป็นตัวดึงใบเนาะ
ใช่ใช่ครับ
ดึงใบให้ใบมันออกมาก่อน
ใช่ครับ
พอใบมันเริ่มกลางปุ๊บพ่อก็สะสมอาหารโดยใส่ตอง5ต่อเลย
ใช่ครับ
อ๋อนะครับ สำหรับสวนของพ่อประวิทย์นี่คือนะครับใช้ปุ๋ยเขาแก้วนะครับตั้งแต่ ปลูกนะครับจนถึงปัจจุบัน5ปีกับ6ปีนะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็ยังใช้เขาแก้วอยู่นะครับ
ต้นเท่ากันไม่รู้อันไหน6
โดย
ปีอันไหน5 ปี
มันอยู่ด้วยกัน
อยู่ด้วยกัน
ตอนนี้แยกไม่ออกเลยว่าตัวไหน5ปีหรือ6ปีนะครับ
ใช่แยกไม่ออก
ต้นเท่ากันหมดเลย
ต้น <laughs> ต้นเท่ากันก็
<laughs> นะครับ แต่ก่อนไอ้ที่เป็นต้นเล็กพ่อใช้ตัวไหนพ่อตอง5หรือ12 36ตั้งแต่ไม่เอาผลผลิตนะ
933ครับ
เอา933เนาะ
ใช่ครับผม
อ๋อ
933
แล้วก็พอได้ผลผลิตมาพ่อก็
ผมก็หยุด
หยุดก็คือใช้12 36เป็นตัวฟื้นต้นทำใบ
ใช่ครับ คือ ใช่ครับ
แล้วก็พอใบเริ่มกลางก็ใส่ตอง 5ตัวนี้ดอกก็
ใช่ครับ
เริ่มมาแล้วนะครับตัวนี้เริ่มมาเหมือนกันนะครับ ออกสวยนะครับสุดโคนเหมือนกัน ดูครับความสวยงาม
อันนี้เต็มไปหมด
เต็มหมดเลย
<laughs> เต็มไปหมด
นะครับ
อันนี้เต็มไปหมดเลย
เต็มหมดเลยครับตัวนี้สวยมาก
<laughs> โอ้โห
เรียงเลย
เรียงแถวกันหน้ากระดาน <laughs> เหมือน
<laughs>
<laughs> เรียงแถวกันเลย
ใส่ตอง5บวก
บวก 824
8 24ไปกี่รอบพ่อนี่
รอบเดียวเท่านั้น
ใส่รอบเดียวเนาะ
จบ
คือแต่ว่าก่อนหน้านั้นคือเป็นตอง5หมดเลย
ใช่ใช่ครับ
แล้วมา เสริม8 24 ช่วงสุดท้ายเนาะ
ใช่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 ครับใช่ครับผม
โอเค
น้องนานก็ตองห้าไล่ตองห้าอย่างเดียว
ครับ
<laughs> ครับ ไล่ตองห้าอย่างเดียว
ใบก็สวยนะครับสภาพใบ
ครับ ดำปึ๊ดเลยครับ
วงใบสวยนะครับ สวยทั้งสวนเลยทั้งแปลงเลยเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ทั้งแปลงเลยอะ
พ่อปลูกระยะเท่าไหร่ครับนี่
มัน7บ้าง8บ้างเพราะว่าเนื้อที่ มันเป็น
อ๋อ
แหลมแหลมมันแหลมไปฝั่ง ทิศตะวันตกครับ ทิศตะวันออกจะใหญ่
แล้วก็สมัยก่อนพ่อปลูกไอ้
ไอ้ฝรั่งครับ
ฝรั่ง ปลูกแซมฝรั่งเลยเนาะ
ปลูกฝรั่งแล้วก็ มันดูแล้วทุเรียนมันแพ้ก็เลยต้องตัดออก
อ๋อ พอทุเรียนเริ่มโตก็ตัด
<laughs> ใช่
ฝรั่งออก
ครับผม มาเกือบทุกต้นเลยครับ
ตอนนี้ดอกมาเกือบทุกต้นแล้วนะครับ
มาทุกต้นเลย
ตัวนี้ก็กำลังมาเนาะ
<laughs> กำลังมาครับ
ตัวนี้ก็มาแล้วครับนี่
อันนี้ <laughs> รุ่นน้องฝั่ง
รุ่นน้อง
<laughs> รุ่นน้องนะ
กำลังตามมาติดๆ
มาติดๆเลยนะรุ่นน้อง <laughs> รุ่นน้องไม่ยอมแพ้เหมือนกัน
รุ่นน้องก็ไม่ยอมแพ้
<laughs> ไม่ยอมแพ้รุ่นพี่ ไม่ยอมแพ้รุ่นพี่
แหมต้นพระเอกบ่นี่
ครับต้นพระเอกเลยครับ
ต้นนี้ปีที่แล้วแขนลูกเยอะไหมพ่อนี่
ได้แค่เท่าไหร่7 ลูก
อ๋อได้แค่7 ลูกเอง
ครับ
ปีนี้ดอกก็มาเต็มนะครับ
ครับ
เข้าสุดโคนเหมือนกันนะครับดอกสวยมาก
ต้นพระเอกเลย
สวยสวยสวยครับ
สวย
สวยมาก
ทำท่าไหนวะ
<laughs>
โอ้
เต็มเลยครับเต็มกิ่งเลย
ครับ
ต้นนี้ก็มาเต็มแล้วครับ
มาเต็มเลยครับ ประมาณสิ้นเดือนนี้ก็ โอ้โหใหญ่แล้วทีนี้ เริ่ม มา เต็มหมดแล้วทีนี้ สิ้นเดือนนี้ก็ได้เรื่องแน่ <laughs> ใบเข้มข้นครับ
เริ่มทยอยมาแล้วนะพ่อเนาะ
ครับ ทยอยมา
ตัวนี้ก็มาเยอะแล้วครับ
ครับมาเยอะแล้วครับ
โอ้นะครับ มาดูข้างหน้าครับหน้า ทางเข้านะครับ ตัวนี้โชว์หน้าสวนนะครับ
ครับ ครับ
ตัวนี้
โชว์หน้าสวน
เต็มเลยครับ
เต็ม
มาเต็มเลยโชว์หน้าสวน โอ้โห
<laughs> สะสมอาหารให้เพียงพอครับ
เต็มเลยครับเต็มเลยครับ
ก็มีสูตรก็คือการใส่ปุ๋ยให้เพียงพอ
การใส่ปุ๋ยนะพ่อเนาะ
ครับผม
ส่วนพ่อจะเน้นเรื่องความสมบูรณ์
ครับ
นะครับสมบูรณ์ของต้น
ครับสมบูรณ์ของต้น
ครับ ถ้าต้นสมบูรณ์แล้วก็ดอกก็จะมาเองใช่ไหมพ่อ
ครับ ใช่ครับ เน้นความสมบูรณ์ ต้นไม่มีทรุดโทรม
ต้นนี้ก็เต็มแล้วครับ
ครับ
มาเต็มเลยนี่
ต้นจะให้
ต้นนี้ออกค่อนข้างมาก่อนนะพ่อต้นนี้
ใช่ครับมาก่อน
เอามาก่อนเนาะ
ต้นจะให้เขาต้องให้เขาเป็นนวลนวลครับ ให้เขาเป็น เหมือนคนเราที่ทาแป้งอะไรเงี้ยเลยครับเนี่ย
ต้นนี้ก็เต็มเลยก็โดยสรุปนะครับสวนพ่อประวิทย์นะครับอยู่อำเภอ ศรีรัตนะนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะพ่อเนาะ
ครับผม
ครับก็คือใช้เขาแก้วตั้งแต่ปลูกที่แรก
ครับผม
จนตอนนี้อายุ
อายุ
ทุเรียน6 ปี 5 ปีกับ6
5 ปี 6
ปีมี2รุ่นนะครับ
ครับผม ครับแต่เท่ากัน
ก็ยังใช้ เขาแก้วอยู่นะพ่อเนาะ
<laughs> ใช่ครับ
ก็คือตั้งแต่ปลูกต้นเล็กๆพ่อใช้ตัว 933
ตอนแรก 933
อ๋อ
ครับ
ตั้งแต่ไอ้ทุเรียนเล็ก ปลูกใหม่พ่อใช้ตัว933เนาะ
ใช้ 933แล้วทีนี้พอประมาณสัก3
แล้วก็
ปีใช้1236
1236
ครับผม แล้วก็ทีนี้พอได้อายุดีๆเราเอาลูกปุ๊บเราก็ใช้ตอ5มาครับ
อ๋อ ใช้ตัว5ยาวเลย
ครับผม
นะครับแล้วก็ตอนนี้เป็นทุเรียนที่ให้ผลิตปีตอนนี้จะเข้าปีที่3เนาะ
ใช่ปีที่3 ครับ
ได้ผลผลิตมา2 ปีแล้ว
ครับ
ตอนนี้เป็นปีที่ 3ก็คือเทคนิคการใส่ปุ๋ยทางดินของพ่อก็คือหลังจากเก็บเกี่ยวผลผลิตเสร็จปุ๊บ
ครับ
พ่อใส่ปุ๋ยเขาแก้วสูตรไหนครับ ก่อน
เริ่มแรกหรือยังไงครับ
ก็คือหลังจากตัดลูกเสร็จพื้นต้น
โอ้12-36ครับ
ใส่12-36เนาะ
ครับผม
ทีนี้ใส่จนดึงใบออกมาเห็นใบออกมาแล้วใบเริ่มกลาง
ใบให้เริ่มกลางมาใบหนึ่งทีนี้เราก็กระแทกกับตอห้า
อ๋อ
ให้เขา ใบ มาให้มันเข้มให้มันเข้มก่อน
ก็คือใส่12-36ไปปุ๊บใบเริ่มออกมา
ครับ ครับ
แล้วก็เริ่มใบกลางก็ค่อยใส่ตัวตอง5ใช่ไหมพ่อ
ครับตองห้าตองห้าปุ๊บทีนี้เห็นเขา ใบเข้มข้นแล้วเราก็กระแทก12-36อีก
อ๋อสลับกัน
สลับกัน
ใช้สลับกันก็คือ ตัว12-36เป็นตัวกระตุ้นใบ
ใช่ครับ
ตัวตอง5เป็นตัวสะสมอาหาร
ใช่ครับ
ครับแล้วก็มาใบที่ชุดที่2ชุดที่จะเอาดอก
ครับ
ใส่ปุ๋ยรอบสุดท้ายพ่อถึงเติมตัว 824อัตราเท่าไหร่พ่อตัว824นะ
ใช่ครับ ผมใช้ผมไม่ช่างครับผมใช้กำห้ากำมือครับ
ครึ่งหนึ่งกับ
ใช่ครับ
55ไหมหรือยังไง
ห้ากำมือหวานหวานหวานเราได้เรานับถึงห้ากำปุ๊บเราก็หยุด
อ๋อหมายถึงว่าผสมกันเสร็จอย่างนี้นะ
ใช่ใช่ครับ
อ๋ออัตราเท่าไหร่ผสมกันระหว่าง824กับตอง5ครึ่งครึ่งไหม
ใช่ครับครึ่งครึ่งครับครับ
อ๋อครึ่งครึ่งเนาะ
ครับ
ตัวนี้ ดอกถือว่าออกมาค่อนข้างดีมากนะครับตอนพ่อออกดีแล้วก็ออกเสมอ นะครับก็คือเข้าโคนกิ่งเลยนะครับตัวนี้
ครับ
นะครับ
<laughs> ตั้งแต่นี้เลยครับ
พอดีไม่ได้มาแวะพ่อนานมากแล้วครับประมาณเดือน2 เดือนแล้วมั้งครับที่ไม่ได้เข้ามาหาก็เลยวันนี้มาอัปเดตให้กับ FC ได้ดูกันนะครับเผื่อ FC ที่รอติดตามอยู่ ก็จะได้เห็นพ่อในช่องอีกทีหนึ่งเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
<laughs> มาดูต้นอื่นนะครับต้นนี้เป็นไงบ้างต้นนี้
ครับ
ต้นนี้ก็เริ่มมาแล้วนะครับมา ก็คือมันจะเป็นต้นที่มาเต็มแล้วก็ต้นที่กำลังเริ่มมาก็มีนะพ่อเนาะ
ครับผม
กำลังเริ่มทยอยมาก็มี
ครับ กำลังทยอยมาเนี่ยเยอะเยอะมากเลยครับ
เยอะมากเลย
ครับ ประมาณสัก อาทิตย์สองอาทิตย์นี่ก็ผมว่าจะเกือบหมดแล้ว
ก็ถือว่าออกมาดีมากนะครับ
ครับ
เต็มโคนเต็มโคนไปเลย นะครับ
<laughs> ครับ
ก็วันนี้ก็ นะครับได้มีโอกาสดีนะครับได้มาเยี่ยมสวนทุเรียนพ่อประวิทย์นะครับที่อำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษนะครับ
ครับ
วันนี้ก็ขอบคุณนะครับที่พ่อพา เข้าเยี่ยมสวนนะครับแล้วก็พาชมสวนที่สวยนะครับดอกกำลังมาสวยเลยขอบคุณครับพ่อครับแล้วยังไงก็เข้าติดตามอีกทีนึงนะพ่อเนาะเข้าติดตามเรื่อยๆแล้วก็ถ่ายอัปเดตสวนพ่อให้ดูอีกทีนึงครับขอบพระคุณครับพ่อสวัสดีครับ
ครับผม ครับผม นี่ครับ